วันนี้อยากชวนเพื่อนมาทำนะครับไส้กรอกอีสานผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบบอกเลยว่าอร่อยมากเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มนะครับโดยเริ่มจากการเตรียมไส้กรอกอีสานนะครับผมเลือกยี่ห้อตามชอบนะคือมันไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดนึงนะจากนั้นเนี่ยนำไส้ที่มันห่อออกนะครับนะแล้วก็เตรียมไว้นะครับจากนั้นเนี่ยตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับผมใช้กระทะเหล็กนะแล้วก็นำไส้กรอกอีสานนะครับไปผัดนะครับผัดเหมือนหมูสับเลยนะครับผัดให้พอสุกนิดนึงนะครับบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยมันจะหอมมากๆนะครับจากนั้นผัดพอสุกนะครับเราก็ใส่พริกนะครับก็คือมีพริกขี้หนูพริกแห้งนะครับแล้วก็กระเทียมไทยนะครับปั่นรวมกันแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผัดคั่วจนทุกอย่างเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะครับให้ชิมไส้กรอกอีสานก่อนนะครับถ้ามันมีรสจัดอยู่แล้วก็ปรุงนิดเดียวก็พอนะครับจากนั้นเนี่ยผัดผัดคั่วๆนะครับจนทุกอย่างสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมและตัวทุกอย่างแห้งนะครับผมจะใส่ขิงลงไปกับตัวพริกนะครับแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราเลยครับบอกเลยว่าการใส่ขิงนะครับมันจะมีความหอมแล้วก็ความกลมกล่อมเข้ากันนะครับนะจากนั้นก็คือคั่วๆผัดๆแห้งๆแบบนี้นะครับนะพอผัดทุกอย่างแห้งนะครับผมก็ทอดไข่เยี่ยวม้ารอไว้นะครับแล้วก็หั่นใส่จานรอไว้แล้วก็มาตักราดแบบนี้นะครับแล้วก็โรยด้านบนด้วยกระเพรากรอบอีกเล็กน้อยนะครับบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มนะครับลองไปทำตามดูนะ